เหนือจากศบคแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรายังมีศบสด้วย เป็นคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะพิจารณามาตรการในการให้ความช่วยเหลือและการฟื้นเศรษฐกิจในประเทศไทยของเรา วันนี้ สิบเก้า สิงหาคมมีการประชุมกันเป็นนัดแรก เพราะฉะนั้นต้องจับตามองสืบเนื่องจากท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะนั่งหัวโต๊ะการประชุมเลยนะคะ แล้วก็จะมีการหารือกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเท่าที่มีการพูดคุยอะค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าการประชุมของศบศ ศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจนัดแรกก็จะคล้ายคลึงกันกับครม.เศรษฐกิจเดิมนะคะ แต่ว่าเขาจะมีการทำงานให้กว้างขึ้น โดยเพิ่มอนุกรรมการครอบคลุมสมาคมและส่วนต่างๆ เป็นรายกิจกรรมรายภาคส่วน จากนั้นค่ะจะมีการนำเสนอต่อที่ประชุมทั้งนี้การเตรียมประชุมมีการเตรียมความพร้อมไว้มากพอสมควรแล้ว แล้วในการประชุมก็จะทราบว่ามีอะไรที่คืบหน้ามีอะไรที่ก้าวหน้าบ้าง รัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการบริโภค การจ้างงาน กระทรวงแรงงานเป็นเจ้าภาพร่วมกันกับเอกชน จัดหางานหลายแสนตำแหน่งเลยเพื่อรองรับกับปัญหาการว่างงาน นอกจากนี้ก็ต้องให้ความสำคัญกับการลงทุนจากภาครัฐ ภาคเอกชนและต่างชาติ รวมทั้งการแก้ปัญหารายกลุ่มกิจการด้วย ศบศ พร้อมในการทำงานเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจค่ะ